สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่มาจากแหล่งข้อมูลที่เรียกว่าแปลกใหม่มากๆเลยนะคะ คือตอนที่ 6 ของสามก๊กอลวนเมื่อหลวงพี่ขี่ควายบุกสามก๊กค่ะ เราจะมาเจาะลึกเหตุการณ์สำคัญ คือการตายของบังทองหรือหงอ่อน ที่เนินลกคงก๊กหรือเนินหงร่วงนั่นเอง ตอนศึกยุทธเสฉวนของเล่าปี่ เป้าหมายวันนี้ก็คือ อยากจะสำรวจดูว่าเรื่องแต่งเชิงล้อเลียนเรื่องนี้เนี่ยเขาเอาความคาดไม่ถึงมาตีความโศกนาฏกรรมที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างไรบ้างนะคะ
ครับผม คือศึกเสฉวนนี่สำคัญมากๆนะครับสำหรับเส้นทางของเล่าปี่ แต่ว่าหนทางมันก็ลำบาก เต็มไปด้วยอันตราย แล้วบังทองซึ่งเป็นกุนซือคนสำคัญเนี่ยก็อาสาจะนำทัพหน้าไปเองเลย เข้าเส้นทางลัดที่ว่าอันตรายที่เนินลกคงกก ถึงแม้ว่าขงเบ้งจะเตือนแล้วเรื่องลางร้ายอะไรต่างๆ คือตามเรื่องเดิมๆที่เราทราบกันดี บังทองก็สละชีพตัวเองเพราะว่าขี่ม้าขาวของเล่าปี่ใช่ไหมครับ พวกทหารข้าศึกก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเล่าปี่ ก็เลยระดมยิงธนูใส่จนเสียชีวิตไป
ใช่ค่ะ อันนั้นคือที่เราคุ้นเคยกัน แต่ว่าในแหล่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย มันมีตัวละครเพิ่มเข้ามาชื่อหนานคำ เขาเข้ามาสร้างจุดเปลี่ยนสำคัญเลย ปรากฏตัวมาพร้อมกับแว่นตาเก่าๆ ที่เลนส์มันดูบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวๆทำให้มองเห็นอะไรเพี้ยนไปหมดเลย แล้วก็ยังบ่นบ่นพึมพำเรื่องผีแมงหวี่บินว่อนอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ
ใช่ครับ แล้วที่เรียกว่าพีคไปกว่านั้นอีกก็คือ นานคำเนี่ยเขาควักสิ่งที่เรียกว่า ไบกอนเขียวสูตรสังหารแมลงหวี่ตราหลวงพี่นักกำจัด ออกมาจากย่าม แล้วก็อ้างว่าผีบอกมาให้ใช้เนี่ยจัดการผีแมงหวี่ตัวใหญ่ ซึ่งจริงๆก็คือตัวเขาเองนั่นแหละ ที่เชื่อว่ามีวิญญาณแมลงวันมารบกวนอยู่ คงเบ้งที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้น ก็ยังงงๆอยู่เลยครับ ว่าไอ้แว่นประหลาดๆกับสเปรย์ฆ่าแมลงเนี่ย มันจะมาเกี่ยวกับการรบได้ยังไงกัน
ค่ะ ฟังดูประหลาดมากๆเลย แล้วสถานการณ์จริงในสนามรบตอนนั้นเป็นไงต่อคะ ตอนที่ทัพหน้าไปถึงเนินละหงก๊กแล้ว
ครับพอทัพหน้าของบังทองเข้าไปในช่องเขาแคบๆที่ในลงหงก๊อก บรรยากาศมันก็เงียบผิดปกติเลย ก่อนที่บังทองจะทันได้ตั้งตัวหรือสั่งการอะไรดีเนี่ย ก็มีเสียงธนูแหวกอากาศมาจากรอบทิศทางเลยครับ พุ่งเป้ามาที่ม้าขาวที่บังทองกำลังขี่อยู่ เหมือนตามท้องเรื่องเดิมเลย ที่เขาเล็งเป้าผิดคน
อ๋อ จังหวะนั้นเองสินะคะที่หนานคำเข้ามามีบทบาท
ตรงนี้แหละครับ จุดพลิกผันของเรื่องนี้เลย คือหนานคำที่ตอนนั้นเขากำลังใส่แว่นตาเลนส์เพี้ยนๆอันนั้นอยู่ เขามองลูกธนูที่พุ่งเข้ามาเนี่ย เห็นเป็นเหมือนฝูงแมลงหวี่ตัวยักษ์กำลังจะบินมารุมตอมบังทอง ด้วยความตั้งใจดีแหละครับ แต่ว่ามันผิดพลาดอย่างแรงก็เลย
ก็เลยยกไบกอนเขียวขึ้นมาฉีดใส่ธนูเลยเหรอคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ ฉีดสเปรย์ใส่ธนูเนี่ยนะ คือเขาคิดว่ามันจะหยุดธนูได้หรือว่าแค่จะไล่แมลงในความคิดของเขาค่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่านะครับ คือเขาคงไม่ได้คิดว่าจะหยุดธนูได้หรอก แต่คงคิดว่าต้องปกป้องบังทองจากไอ้ผีแมงหวี่ที่เขามองเห็นนะครับ ผลที่ตามมาก็คือควันกับกลิ่นฉุนของไบก้อนเนี่ย ฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณนั้นเลย ทันทีทันใด
แล้วมันก็ไม่ได้ช่วยหยุดธนูเลยใช่ไหมคะ
ไม่เลยครับ ไม่ได้ช่วยหยุดธนูเลยแม้แต่น้อย แต่สิ่งที่มันทำก็คือมันทำให้บังทองกับฐานที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยสำลักควันกันใหญ่เลย ไอจามกันอย่างรุนแรง ตาพร่ามัวไปหมด เพราะละอองสเปรย์มันเข้าตา แสบเคืองจนมองอะไรไม่เห็น คือป้องกันตัวก็ไม่ได้ บางคนนี่ถึงกับลื่นล้มเลย เพราะพื้นมันเปียกละอองสเปรย์ไปหมด
โห กลายเป็นว่าสร้างความโกลาหลให้ฝั่งตัวเองซะงั้น แล้วบังทองล่ะคะ เป็นยังไงต่อ
ก็ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายเพราะฤทธิ์ไบก้อนเนี่ยแหละครับ บังทองที่กำลังแสบตามองอะไรก็ไม่ชัดเจน ก็เลยถูกธนูของข้าศึกปักเข้าที่ร่างพอดี จังหวะนั้นเลยครับ แล้วก็ล้มลงจากหลังม้าสิ้นใจตรงนั้นเลย ที่เนินละหงก๊ก เป็นโศกนาฏกรรมที่มีสาเหตุที่แบบว่าเหนือจริงมากๆครับ
เหลือเชื่อจริง ๆ ค่ะ เป็นการตีความที่เรียกว่าอลวนสมชื่อเรื่องจริง ๆ นะคะเนี่ย การเสียสละที่ยิ่งใหญ่ของบังทอง กลายมาเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง
ใช่ครับ คือพอขงเบ้งตามมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ย ก็พบร่างบังทองนอนแน่นนิ่งอยู่ ท่ามกลางกลิ่นไบก้อนที่ยังอบอวนอยู่เลย ขงเบ้งก็ถึงกับทรุดลงไปเลยครับ ด้วยความเศร้าโศก เหมือนแบบเสียแขนเสียขาหรือเสียปีกไปอีกข้าง ส่วนทัพข้าศึกเองก็ฉวยโอกาสนั้นซ้ำเติมเข้ามา แม้ว่าจะงงๆกับกลิ่นแปลกๆ แล้วก็เสียงไอเสียงจามก็ตามที
แล้วตัวหนานคำล่ะคะ เขารู้ตัวไหมว่าตัวเองทำอะไรลงไป
ดูเหมือนจะไม่เลยนะครับ คือเขายังมองร่างบังทองแล้วก็พึมพำอยู่เลยว่า โอ้โห ผีแมงวีนี่ร้ายกาจจริง สงสัยคราวหน้าต้องใช้สูตรเข้มข้นกว่านี้ซะแล้ว อะไรทำนองนั้น ขงเบ้งก็ได้แต่มองด้วยความรู้สึกที่มันซับซ้อนมากๆครับ ทั้งเศร้า ทั้งงง ทั้งสิ้นหวังปนๆกันไป แล้วก็บอกให้เอาไบก้อนไปเก็บให้ไกลๆเลย เพราะว่าผีแมงหวีของหนานคำเนี่ยมันอันตรายเกินไปแล้ว แหล่งข้อมูลนี้ยังบอกด้วยนะครับว่าเรื่องไบก้อนสังหารหงส์เนี่ยกลายเป็นเรื่องเล่าขานแบบปนขำขันในกองทัพไปเลยทีเดียว
โอ้โห สรุปแล้วนะคะ การตายของบังทองที่เนินหงร่วง ซึ่งจริง ๆ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการศึกเสฉวนเลยเนี่ย ในเรื่องนี้กลับถูกพลิกผันด้วยการกระทำที่ไม่ได้ตั้งใจ ของตัวละครปริศนาอย่างหนานคำแล้วก็วัตถุธรรมดาธรรมดาอย่างไบก้อนเขียว ก็ถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของทัพเล่าปี่ ที่ถูกนำเสนอผ่านมุมมองที่ทั้งตลกร้ายแล้วก็น่าสลดใจไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ
ครับ
การที่แหล่งข้อมูลนี้เขาเลือกใช้ความเหนือจริง แล้วก็ความบังเอิญที่มันดูเหมือนจะไร้สาระมากๆเนี่ยมาเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของตัวละครสำคัญอย่างบังทอง มันก็อาจจะเป็นการ ตั้งคำถามทางอ้อมถึงเรื่องของโชคชะตา หรืออาจจะแค่ต้องการสร้างอรรถรสที่มันแตกต่างออกไปในการเล่าเรื่องสามก๊กก็ได้นะครับ
ค่ะ ก็น่าคิดจริง ๆ นะคะว่าบางทีเรื่องใหญ่ ๆ ในประวัติศาสตร์ หรือแม้แต่ในเรื่องแต่งเองก็ตามเนี่ย อาจจะถูกกำหนดทิศทางด้วยรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราคาดไม่ถึงหรือว่าความเข้าใจผิดเพียงนิดเดียวก็เป็นได้ ถ้าวันนั้นไม่มีหนานคำกับไบกอนเขียวโฉมหน้าของการศึกเสฉวนในโลกของสามก๊กอรวนเรื่องนี้ มันจะเป็นยังไงต่อไป ก็น่าสนใจให้เราลองขบคิดกันต่อดูจริง ๆ ค่ะ